ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Real Yulgang Mobile กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมใหม่กับระบบใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับมาลองดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย อย่างเกม Ragnarok X Next Generation ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษ กับแพ็กเกจสุดคุ้ม และแพ็กเกจโคตรคุ้ม ยิ่งเราซื้อมากก็จะได้ในราคาพิเศษไปอีก นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบิดเทพมรณะชีวิตนิรันดร์โปเกมอนยูไนการเติมเกมก็ง่ายๆ แค่เราทัก Facebook หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการขยายเลเวล จากเดิมก่อนหน้านี้เลเวลจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้เราสามารถเก็บเลเวลได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แน่นอนยิ่งมีเลเวลสูงนะครับความสามารถของตัวละครก็จะเพิ่มมากขึ้น การอัพพวก skill หรือวิชาเนี่ยก็จะได้มากขึ้นนะครับเพื่อเผื่อหลังๆถ้าเราเลเวลสูงแล้ว ถึงแม้ว่าไม่สามารถอัพปานทุกปานได้แต่ก็ใกล้เคียงแหละนะและแน่นอนนะครับการที่เขาขยายเลเวลเขาก็จะเพิ่มในส่วนของ dungeon ห้วงมิติทองคำเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับใครที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเนี่ยการที่เราลงห้วงทองคำ monster มันสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ใช่ไหมเราตีก็จะไม่ได้รับของรางวัลเพราะว่าถ้าเราฆ่า monster ต่ำกว่าเลเวลของเราเนี่ยสิบเลเวลเราก็จะไม่ได้รับของนะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาก็จะเพิ่มในส่วนของป่าแดนใต้ ป่าแดนใต้ที่ถูกทิ้งหุบเขาลอยลี้เขตภายนอกหุบเขาลอยลี้และเขาวงกตใต้ดินหุบเขาลอยลี้ซึ่ง monster พวกนี้ก็จะมีระดับสูงมากขึ้นนะครับการที่เราเก็บสะสมสมุด monster ก็จะได้ค่า status เพิ่มเติมเข้าไปด้วย ตอนนี้หายห่วงนะครับสบาย ข้อดีของการลงห้วงมิติทองคำเลยนะครับ พวกของรางวัลหรือค่าประสบการณ์เนี่ยเราจะได้เป็น หนึ่งจุดห้า เท่า และถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มเลเวล dungeon Elite จะเพิ่มในส่วนของ dungeon เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ dungeon เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ การบอทหรือการอะไรเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะครับถ้าลง dungeon พวกนี้โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ เพิ่มมาขนาดนี้นะครับ และก็จะมีในส่วนของสนามประลองตอนนี้ไม่ใช่มีแค่สนามประลองแบบ หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ก็ยังมีในส่วนของสนามประลองแบบ สามสาม การที่เราสู้แบบ สามสาม เนี่ย ก็ให้เรากดเริ่มสงครามไปได้เลยนะครับ และเข้าสู่สนามรบเขาก็จะทำการจับคู่ผู้เล่นให้เรา แต่ในส่วนนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปต่อสู้ดูก่อนนะครับผม อ่ะ เมื่อจับคู่เสร็จนะครับ ก็ไปสู้เลย เราก็บังคับเอานะครับ หรือว่าเราจะอัตโนมัติเอาก็ได้นะ เดี๋ยวลองสู้ให้ดูนะครับ ไหวปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะรอดดูฝั่งเราเลเวลหกสิบกว่า ตายแล้วมั้งอย่างนี้ เอื้อ เอื้อ ไม่นะ ไม่นะ นี่มันฆ่ากันชัดๆ จับคู่ยังไงเนี่ย เกินไปแล้ว หล่นครับผม นับถอยหลังใหม่นะครับ <laughs> ไม่ balance เลย โอ้เรียกว่าดวงแย่หน่อยครับ อืม อย่างนี้ต้อง auto ไปแล้วนะ อุ้ย เขากดเกิดเนี่ยเขาเกิดแทงไม่เข้าต้องแทงตัวอื่นก่อน เฮ้ยเฮ้ย การต่อสู้ก็จะมีเวลาห้านาทีด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีแต้มด้วยนะฮะถ้าเราตาย ถึงตามจำนวนนะครับก็จะถูกปรับแพ้เนาะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ การต่อสู้ สามสาม อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ถ้ามีหลายๆอาชีพก็จะดีหน่อยนะครับถ้ามีพวกหมออะไรด้วยเนี่ย ก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าหมออยู่แนวหลังอาจจะเอาตัวแท้งนะครับเป็นทวนเป็นนักดาบอะไรพวกนี้นะฮะและยิ่งมีตัวยิงด้วยนะครับก็จะง่ายอ่ะก็ครบสิบแต้มแล้วนะครับอันนี้ผมก็พ่ายแพ้เนาะ และหน้าจอนะครับ คะแนนไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ การต่อสู้ประลอง สามสาม นี้นะครับเขาก็จะมีการเก็บแต้มยิ่งเราแต้มสูงนะครับเราก็จะได้อันดับสูงดูประวัติได้นะครับยิ่งคะแนนสูงนะครับก็จะได้รับของรางวัลก็เป็นแต้มตาลบซึ่งตาลบนี้สามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าสนามรบได้ยศสูงสุดเลยนะครับก็คือระดับตำนานแต่ตอนนี้ผมยังไม่ติดยศนะครับ <laughs> เพราะว่าแพ้อยู่นะครับแล้วก็จะมีการจบซีซั่นด้วยรางวัลฤดูกาลในแต่ละขั้นหรือแต่ละระดับเนี่ยเขาก็จะแยกกันไปถ้าเป็นระดับตำนานนะครับก็จะได้รับกล่องเป็นแบบนี้เปิดออกมาจะได้เป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะในส่วนนี้ต้องรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอผมไปสู้ก่อนเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมีของเซต พี พี นะก็จะสู้ได้ดีมากๆส่วนของที่มีขายนะครับในร้านค้าสนามรบก็จะเป็นแบบนี้มีกล่องสุ่มอาวุธระดับ C กล่องสุ่มปลอกแขนระดับ C นะครับกล่องสุ่มชุดเกราะถ้าเป็นของอื่นๆเนี่ยเราต้องปลดล็อกให้ถึงระดับยศของเขาก่อนนะครับถ้าเราถึงระดับ diamond ได้เนี่ยก็จะสามารถซื้อของระดับ S ได้เลยนะแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตกิจกรรมกิจกรรมแรกนะฮะก็จะเป็นการขยายเพิ่มระยะเวลาของกิจกรรมเพิ่มพลังต่อสู้ก่อนหน้านี้นะครับกิจกรรมเพิ่มพลังต่อสู้เนี่ยจะหมดในวันที่สิบสองตอนนี้หมดในวันที่สิบเก้าถ้าพลังถึงตามที่เขากำหนดก็จะได้รับของรางวัลพวกนี้ไปนะครับถึง สองแสน ก็จะได้รับ ruby ถึง สองพัน แต่สำคัญก็จะเป็นพวกหินอัปเกรดเนี่ยช่วงแรกถือว่าสำคัญนะครับแล้วมีกิจกรรม level up อันนี้ก็ขยายไปถึงวันที่สิบเก้าเช่นกันสูงสุดก็คือเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็จะได้กล่องสุ่มเกราะระดับ S แล้วก็ของรางวัลอื่นๆตามเลเวลถึงมีกิจกรรมคืนกำไรอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่ reset มาถ้าเราเติมเพชรถึงนะครับก็จะได้รับของพวกนี้ไปสูงสุดเลยก็คือ สามพัน เพชรนะครับกล่องพวกนี้ก็จะเป็นกล่องยุทธภัณฑ์ระดับ S มีกิจกรรมยินดีปีดาใช้ ruby ถึงก็รับของรางวัลพวกนี้ไปนะครับสูงสุดก็คือ แสนห้าหมื่น มีกิจกรรมเป้าหมายต่อเนื่องอันนี้เขาทำการ reset แล้วนะครับมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับเงื่อนไขก็ตามพวกนี้เลย on เวลาเลเวลถึงเสริมยุทธภัณฑ์นะครับอัปเกรดเลเวลยุทธภัณฑ์ส่งแต้มมิตรภาพตามพวกนี้ไล่ๆไปนะครับส่วนกิจกรรมถัดมานะฮะก็จะเป็นกิจกรรมสนับสนุนเสริมพลังอันนี้เขาก็จะให้เราเนี่ยเสริมพลังถึงตามจำนวนครั้งถ้าอยากสำเร็จแบบง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาของระดับน้อยๆมานะครับอาจจะเป็นพวกของระดับ D อ่าหรือระดับ C นะครับแล้วก็ทำการเสริมพลังด้วยคัมภีร์อาวุธเนี่ยแหละคัมภีร์อุปกรณ์อันไหนมีเยอะก็ใส่เสริมพลังพวกนั้นไปนะครับผม อืม เอาแบบชัวร์ๆนะครับ ก็ใช้ของระดับดีนี่แหละ เสริมเสร็จก็มารับของรางวัล ของรางวัลเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะ ยิ่งถ้าเราถึง สามสิบ ครั้งเนี่ยก็จะได้รับแต้มวิชา สอง แต้ม ห้าสิบ ครั้งก็จะได้รับรูบี้ หนึ่งพัน ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมผู้ท้าชิง สามสาม อันนี้เขาก็จะให้เราร่วมเล่นกิจกรรมสนามประลอง สามสาม ที่ผมลงให้ดูไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ กิจกรรมเนี้ยลงเสร็จจะชนะหรือแพ้ก็ได้ แต่แค่ถึงตามที่เขากำหนดสูงสุดเลยก็คือ หนึ่งร้อย รอบนะครับ หนึ่งร้อย รอบเนี่ยเราจะได้คัมภีร์เสริมพลังเครื่องประดับเทียมทาน จะสุ่มเพิ่มค่าเสริมพลังตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม สกอร์นี้ดีมากนะครับ ส่วนกล่องอื่นๆเนี่ยก็เฉยๆนะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราต้องลงอยู่แล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรม dungeon เจ้าวังมังกร dungeon เจ้าวังมังกรก็จะเป็น dungeon ฟาร์มเงิน ก็จะอยู่ในหัวข้อตรงนี้นั่นเองนะครับผม จะลงระดับไหนก็ได้ แค่ถึงตามที่เขากำหนด ถัดมาก็จะเป็นการอัปเดตร้านค้า ก็จะมีแฟชั่นใหม่นะครับ ทูตสวรรค์ จะขายในราคา เก้าพันแปดร้อย เพชร จะอยู่ในส่วนของหัวข้อนี้ครับ แพ็กเกจทูตสวรรค์ เก้าพันแปดร้อย เพชรเนี่ย ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ <laughs> ตามนั้นนะฮะสำหรับชุดแฟชั่น ส่วนกาชาแฟชั่นเนี่ยก็จะมีอัปเดตใหม่นะครับ จะไม่เหมือนซีซั่นที่แล้ว ก็จะมีชุดคาวบอย cowgirl มีชุดกะลาสีนะครับ มีชุดมังกรไทเก๊กชุดเอลบอย แล้วก็จะเป็นชุดนอน ซึ่งสำหรับชุดกาชาพวกนี้นะครับ เราต้องทำการเปิดสุ่มเอา ถ้าใครดวงดีก็จะได้มาเป็นชุดเลย เดี๋ยวผมลองซื้อเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นกล่องชุดนี้จัดไปครับผม หนึ่งพันแปดร้อย รูบี้ เมื่อซื้อเสร็จนะครับ กล่องก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็มาทำการเปิดดูนะครับ ยา เอ็ม พี นะครับ เอาให้ฟื้นฟู เอ็ม พี กดอีกนะครับ อือหือยา เอ็ม พี ใหญ่ คือของมันจะสุ่มเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ คราวนี้จะเปิดอีก สี่กล่องฮะ บึ้บ โอ้โห ไม่ออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดอีก ห้ากล่องเลยแล้วกัน ฟาบ ได้ป้ายมุทะลุนะครับก็ยาในชุดกาชา ชุดแฟชั่นเราไม่โผล่เลยสินะ จะเกินไปแล้วนะครับ แบบนี้ งั้นต้องจัดอีกสักทีหนึ่ง สิบเอ็ด กล่องนะครับ เราก็จะเปิดแบบทีเดียวเลยแล้วกัน บาบ อืม ไม่มาเลยครับ <laughs> และนี่แหละครับก็คือการอัปเดตนะครับของเกม Real Yulgang Mobile ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ